กี่นาที เอามามึง เอามา มานี่ มาเลย อายุยี่สิบเองเหรอ เป็นโควิดมาหรือเปล่าล้างมือวัดไข้ไม่เป็นนะไม่มีไข้นะ เออเอาเอา ล้างมือวัดไข้แล้วนะ หยอดนู่นหยอดตู้เลยมีตังค์หรือเปล่าพวกมึง
มีแต่มีน้อยอยู่ครับอาจารย์
เฮ้ยมีน้อยแบ่งมึงไม่ต้องเอามาให้กูเยอะมากหรอกไอ้เหี้ย มีมีน้อยทำงานอะไร
ทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งครับ
ไม่แม่อ่ะมึงมึงยาวเท่าไหร่มึงหยอดเท่าไหร่มึงเก็บไว้ด้วยอ่ะ
ครับผม
แบ่งแบ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งหยอดส่วนหนึ่งแล้วแต่มึงเลย
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
เออ มึงไม่ค่อยมีตังค์มึงเอามาให้กู เวลามีค่อยเอามาคืนกูเข้าใจไหม
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวหาว่า กูเรียกร้องเงินทองแพงอีกเอาเท่าที่ไหว
ครับผม
รู้ป่ะ กูไม่ได้เอารวย
ครับผม
เพราะกูไม่ได้เอาเป็นอาชีพอยู่แล้ว ช่วยก็ช่วยแหละมามึง มายกน้ำ
น้ำขึ้นมา น้ำขึ้นให้อาจารย์ลูก
นะอ่ารับรับฝั่งนี้นะ ทำไมมันผีเข้าบ่อยเหรอ
ครับ
มึงอยู่นี่เอาน้ำฝั่งนู้น ยี่สิบปี เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วมึง
จบปวชนะครับอาจารย์
จบปวชแล้วก็เรียนไม่ได้อย่างนี้
ครับเรียนต่อไม่ได้เลยไม่พูดไม่จาใครเลยพ่อยังไม่อยากจะพูดด้วยเลย
ไม่ได้
ไม่พูดด้วย
ครับ
พูด
มานี่แล้วเวลาผีเข้าทำไง
เวลานี่บ่นพึ่มพำพึ่มพำหัวร้อนแล้วจะออกไปมีคนมาเรียกออกไป
ไหนใกล้กูนี่เหรอ ไหนใกล้เดี๋ยวกูพัดลมนี่ก่อนได้เดี๋ยวกูเปิดไว้นี่ไง หลบเข้า
ถามก็ไม่อยากพูด เวลา
เอาไม่อยากพูด
เวลาเขามาเรียกแต่ออกแต่งตัวไปรอเขา
แต่งตัวรอเขาด้วย
ใช่รู้จักชื่อรู้จักลายบ่นก็พูดถามก็บ่นพุ่งพุ่งพุ่งคนเดียว
อันนี้ยินยอมให้ผมรักษานะ
ฮะ
ยินยอมครับผม
ยินยอมให้ผมรักษานะโอเคนะยินยอมให้ผมถ่ายคลิปนะ
ยินยอมจ้ะยินยอมจ้ะ ค่ะ
โอเคตามนั้นเพราะว่าผมถ่ายไว้กันตัวอะไรต่างๆนะเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการตรวจวัดโควิดเรียบร้อย
จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
โอเคไม่มีนะ
ไม่มีจ้ะ
เรียบร้อยนะเออเอาเอาเอามามาเดี๋ยวเจอกันสักหน่อยหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
ไปนี่ก็ได้ได้ไหม
เผยไม่ได้เข้าไปนั่นลอยหายออกข้างนอก บอกมีคนมาเรียกตลอด
มาเข้ามามึง เข้ามาใกล้ๆนั่งขัดสมาธิ
อีกเข้าไป นั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธินะอย่าฝืนรู้ป่ะไอ้หนู เข้ามาอีกเข้ามาใกล้ๆนะอ่ะมึงไม่เป็นโควิดเดี๋ยวกูถอดแมสออกแล้วกันนะ
อ่า
อันนี้เก็บไว้มึงทำหน้าตาเหมือนผู้ชายเลยฮะ อันนี้ใกล้ๆหลับตาไม่ใกล้อีกอย่าไม่ใกล้อีก
เข้าใช่อีก
พนมมือ
เออพนมมือ
พนมมือ หลับตานะมึงหลับตาอย่าลืมนะหลับตา
หลับตาเลย
หลับตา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 นะทำจิตให้เป็นสมาธิหลับตานะ หลับตานะหลับตานะหลับตานะอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมนังตุขังโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภุสะพุทธังวุฒโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิขเลติขเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิขเลติขเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิขเลติขเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรก็ดีที่อยู่ในตัวมึงนะมันออกมาซะนะออกมาซะมึงออกมาออกมาออกมาคูบารโยบารโยบารโยคูบารโยบารโยบารโยออกมาซะคูบารโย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 อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิขเลสิขเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจาได้ยังมันลืมตาไงไม่หลับ นอนไหมมึง นอนเลย มึงไงฮะ ไม่ต้องแม่ออกไปแม่ไหม ฮะ มือไว้ให้ยังตัวเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขทาวุธังสักขทาวุธังสักขทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะหรือไม่สักขทาวุธังสักขทาวุธังสิ่งนี้ไม่ดีนะออกไปซะสักขทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะจับหน่อยเวจับเวสะมาจับแขนหน่อยจับมึงเนี่ยบอกแล้วไอ้พวกผีเนี่ยเวลามันทำกลัวเนี่ยจับสองข้างเลยอีกข้างหนึ่งถ้ามึงจะออกมึงก็รีบออกนะมึงนะ ซักขาด้วยมาช่วยจับขาหน่อยมึงทั้งสองคนมาไอ้ห่ากูดูทรงแล้ว โอ้ยมึงทีเนี้ย ทีละข้างเอามึง
วิ่งตัวนี้
ฝั่งนู้น มึงไปฝั่งนู้นเออเอามึง อย่างเงี้ยลืมสักขะทาวุธไปไม่ไปสักขะทาวุธทังตีเบาๆนะพ่อนะดูนะผมลงมีดเบาๆนะพ่อเป็นพยานนะเท้าก็แตะอย่างเดียวนะสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไม่ต้องหลับก็ได้แต่มึงจะบอกไม่ออกสักขะทาวุธัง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 จะไปเปล่ามึงสักขะ
ไปแล้ว
มึงจะไปยังไงไอ้ห่ามึงมาจากไหนสักขะทาวุธังมาแฝงอยู่ไอ้ชิบหายเขา มาบ่อยใช่ไหม
ปล่อย
สักขะทาวุธังมาจากไหนมึงมาตามเด็กเนี่ยยี่สิบเองฮะ ฮะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะไปมึงก็เอาขวัญเขากลับคืนมาด้วยฮะไอ้ห่าไม่เชื่อมึงทำเขาแบบเหมือนกับคนไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยฮะไอชิบหายถูกไหมสักขะทาวุธัง
ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ
ออกแล้วนะมึง ฮะ
โอ้ย
แล้วครับ
อยู่มานานยังเนี่ย
ประมาณสามสี่เดือนแล้วครับ
ก็สักพักสามสี่เดือนแล้วค่ะ
สามสี่เดือนแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะตอนแรกเขาเป็นเด็กร่าเริงใช่ไหม
ครับ ครับผม
ใช่
ตอนแรกเขาเคยทำงานเซเว่นตอนนี้ทำไม่ได้เลยครับ
ทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงเป็นผีเด็กหรือไง
หนูเจ็บครับ
เจ็บก็ไปรู้ไหมมึงมึงมาจากมึงมาจากทางไหนเนี่ยมึงมาจากทางใด
รัตนบุรีครับ
คืออะไรนะรัตน
อะไรบุรีนะ รัตนบุรีครับ
รัตนบุรี
รัตนบุรี
อำเภอบ้านบ้านเกิดผมครับบ้าน
มาจากรัตนบุรีที่ไหน
ที่ที่บ้าน
สุรินทร์
สุรินทร์จ้ะ
อ๋อแสดงว่าตามจากสุรินทร์เลยดีอย่างนั้นอ่ะ
เพราะเขาเป็นอยู่ที่โน่นค่ะ
จ้ะเขาจะมาเป็นที่โน่น
พอแล้วครับ
แล้ว
อ๋อแสดงว่าเป็นจากที่นู่นมาเลย
เป็นจากที่โน่น
มึงมาจากผีสุรินทร์เนี่ยนะสักมึงไปนี่มึงไปยังไงมึงจะไปเกิดหรือมึงจะไปไหน มึงบอกก่อนมึงไปให้ดีมึงจะไปยังไง
ไม่เกินครับ
ไปเกิดนะมึงเป็นผีเด็กเหรอ
ครับ
แล้วมึงตามเขาอยู่ทำไมอ่ะ ฮะมึงไม่ไปผุดไม่ไปเกิดมึงตามอยู่กับเขาทำไม ฮะอีห่า
เขาชอบเล่นน้ำชอบเล่นน้ำเชื่อมเล่นแป้งของในห้องน้ำไว้ไม่ได้เลยค่ะเล่นหมดซื้อมา
เหรอ มันเป็นเด็กเลยคนอายุยี่สิบจะกลายเป็นเด็กอะเนาะ
ขวด
ครับ
เพราะผีเด็กอยู่อะ
ปั๊มใหญ่ๆค่ะ ซื้อมาสองสามวันหมดซื้อมาสองสามวันหมด
เหรอ เอออันนี้มันไม่ใช่ว่าเรื่องบังเอิญนะไปหามากี่ที่แล้วเนี่ย
หลายที่แล้วครับหลวงพ่อก็บอกว่ามันต้องมาหลายหลายครั้งก็ไม่หายเหมือนกันหาหลายวัดมาแล้ว
เหรอ หาอะไรวัดมาแล้วอ๋อนี่ก็มาหาผมที่พึ่งสุดท้าย
ครับผม
ไม่ท้ายแล้วมั้งเท่าจะไม่ <laughs> อ่ายัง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 นี่นะดูนะเบาๆนะอีห่าพ่อ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ
ครับ
แล้วกูเรียกร้องเงินทองไหม
ไม่เรียกร้องครับ
ไม่เรียกร้องนะอีห่าเอากูเรียกร้องไปเกิดนะมึงอีห่าตามมาจากสุรินทร์เลยนะมึงเออโอ้โห
พอแล้วครับพอแล้วครับ
กลัว กลัวแล้วนะมึง
เออพอแล้ว
กลัวแล้วก็พอนะมึงไปหามาหลายที่แล้วนี่แล้วมันมึงไม่ออก
เออ
ไงนะไหม มองกูแล้วกูไม่ได้โหดที่อะไรมากมายอ่ะกูตีเบาๆเองมานี่หงายท้องกูไม่ตีแล้ว สัญญาว่ามึงไปเกิดนะ แน่นะมึงกูจะลองดูนะถ้าเกิดมึงโกหกกูมึงโดนนะ นะเอาประคองมันลุกขึ้นมา อ่านี่เขาเรียกตีฝากให้กลัวให้เจ็บ มานี่ มึงเข้ามาใกล้กู ไอ้ผีเด็กหามาจากสุรินทร์มานี่ หันหน้ามาทางกูนี่มึงนี่ก็ซื่อบื้อยิงไอ้ผีเวรหันหน้ามาทางนี้นะเอาโต๊ะออกไปเก้าอี้ แม่ออกไปด้วยข้างหลังอันนี้แม่ใช่ไหม
แม่ยายครับ
พนมมือแม่ยายนะ หลับตานะทีนี้มึงหลับตานะไอเด็กไอผีเด็กนะไอผีผู้ชายนะไอนี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม ไอผีผู้ชายนะมึงหลับตาซะนะ คิดถึงบุญไว้นะที่มึงเคยทำไว้นะไอพวกผีสัมภเวสีต่างๆที่มาแฝงอยู่นะ ที่ทางเมนทางยาทีนางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยนะ ผลบุญที่พระเจ้าได้กระทำมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการนะของพ่อมดหมอผีมนต์ดำนะให้กลับมาเหมือนเดิมนะ สัตเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรอีร่างผู้หญิงนี้อีกเลยนะมึงไปกับยักษ์ซะนะจะมีบริวารยักษ์มารับนะมึงรู้อ่ะมึงไปกับยักษ์ซะยักษ์นะมึงเข้าใจไหม ไปมึงไปเกิดนะมึงอย่าหลบอย่าแฝงอย่าซ่อนนะไปก็คือไปให้จริงนะ ไปคือไปให้จริงนะออกมาซะนะออกมานะออกมาไปกับยักษ์นะออกมาไปกับยักษ์นะบริวารกูนะบริวารกูนะมารอรับนะดวงวิญญาณไอเด็กผู้ชายดวงนี้นะที่อยู่กับอีผู้หญิงคนนี้นะให้ไป ชดใช้เวรชดใช้กรรมนะมารับไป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 ไว้มารับออกไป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 มารับไปมารับออกไปมารับออกไปมารับออกไป อ่ามานี่ โอ้ยมานี่จับนอนเหมือนเดิม มานี่ก่อนการเช็คแล้วมามึง
หลอกอาจารย์เหรอครับ
มามาจับนอน
หลอกหลอกอาจารย์เหรอ
จับนอนจับนอน
จับนอน
เออเอาจับขา
จับขา
จับขาด้วยมึงเอาฝั่งนี้เหมือนเดิมอะมุมเดิมมึงเข้ามามุมเดิมเลย
มันยังไม่ไป
ไม่ไปหรอกกูดูก็รู้แล้วอีอ่ะพวกผีพวกนี้ไม่งั้นมันก็ออกมานานแล้วแหละใช่ไหมมันก็ไปไล่ที่วัดก็ไม่ออก
ครับ
มันคงไม่มาหากูหรอกมาเหลี่ยมนี้มึงเออ มาเลย แหมกูไม่รู้มึงมึงไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วเนาะไปแล้วด้วยจับดีๆนะมันยึดแรงนะ จับปั้มนะจับปั้มเออจับปั้มนะ
นั่นมาไปแล้ว
ขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ จับกันไม่ไหวหรือไงวะพวกมึงเนี่ยฮะ มึงจับกันให้มันดีๆดิอีห่ากูงงกับพวกมึงเฮ้ยต้อง กดให้อยู่กดนอนน่ะโอ้โหกูดู ตรงเอามึง
อืม
ดูก่อน
ไม่ไม่เจ็บหรอก
ไหวหรือเปล่า กูเอากู
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนพี่แป๊บนึงให้ทุน มึงไม่ต้องพอหรอกไอ้ห่ามึงโกหกกูดูนะผมตีเบาๆนะสักขะทาวุธังเวสะภุสะ
จับไม่อยู่ครับญาติ
สะภุสะเวสะภุสะเวสะ
ญาติจับไม่อยู่
เอาช่างทูนมาดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องเอาช่างทูนมา
ไปไปตั้งกล้องไปไปตั้งกล้อง
ไปตั้งกล้องใหม่ไปตั้งกล้องใหม่กล้องล้มนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
กล้องแตก
ไอเด็กนี่
รอช่าง
เดี๋ยวรอก่อนไอเด็กผีสุรินทร์มึงเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยไอเด็กผี เวรเนี่ย เรื่องบางทีมันเหนือมันเหนือใช่ไหม สิ่งไปมันออกมาร้องแบบนี้บ่อยไหมเวลาไปหาที่แต่ละที่เนี่ย
มีมี
มันมันไม่ร้องครับแค่รดน้ำมนต์เฉย
ญาติเคยพา
อ๋อไม่เคยเจอ hardcore
ครับไม่
ไม่เคยเจอแบบ hardcore ไม่เคยเจอมีดอาคมเล่มนี้
กลัวไหมเนี่ยกลัวไหมไม่ไปทีเนี่ย
เอามึงมานอนก่อนลองมีดก่อนมึงมานอนดิ เอาจริงมึงมานอนดูมึงจะได้รู้ไงไอ้ห่าไอ้อาจารย์ตีเจ็บไม่เจ็บนี่มานี่ฝั่งนี้ มึงมาโดนมึงมาโดนก่อน
เผื่อเป็นผีก็ร้องเหมือนกันนะอาจารย์
เออ เออไอ้ห่า
หนูต้องพนมมือไหม
ไม่ต้องเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะ
เหมือนนวด
สักขะทาวุธังโอเคนะจบนะเหมือนนวดนะเออ เดี๋ยวกูจะหาว่าไอ้เหี้ยกูแบบ ทรทรมานทรกรรมเด็กอายุยี่สิบปีหญิงสาวผู้น่าแสนสงสารใช่ป่ะ
อ่า
นอนมึงอย่างเนี้ย เราช่างทูนบอก
ร้อน
เอาให้นั่น
มันดิ้นแรงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าอย่ามันจะเจ็บถ้าแขนจะหักนะระวังนะแขนหัก
ระวังแขนแขน
แขนหักนะระวังนะ
เอาดีๆป๋า
ค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวแขนจะหักนะเดี๋ยวผมรอ
เอาหัวเขาลงเอาหัวเขาลง
ผมรอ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 ช่างได้ค่อยๆเออ นะ มันเพิ่งเป็นมาสามสี่เดือนเองเหรอ
ค่ะ
ใช่
กูให้มึงเลือกมึงแล้วนะมึง เลือกทางนี้เอง
แป๊บนึง
แหม
ยอดจับไม่อยู่ครับ
มึงไปมึงไปผ่านผ่านพัดลมไปใกล้อย่างนี้หันทางฝั่งนี้ไอ้เหี้ยห่างไปฝั่งนู้นมันจะโดนเหี้ยอะไรวะไอ้ชิบหายหันหน้าพัดลมเนี่ย
หันมาเลยลูก
หันตรงนี้หัน
หมุนมาเลยลูก
หันไปใกล้เลยเออ ว้าว
เออ
โอเคพอมาอย่างนี้ละ กูละร้อนเหลือเกิน
โดน ขึ้นมาแน่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขาขาเลยขาเลยช่างทุน
ขึ้นมาแล้วขาอยู่
นั่งหนูไปถ่ายวิดีโอก็ได้ไปพี่เลย
ขาหรือแขนดีเนี่ยเดี๋ยวก่อนน่าจะ
เอาตรงนี้เพราะว่าสู้ไม่ไหวแขน
อัน
หรือว่าจะฝั่งไหนดี
แขนแขนฝั่งไหนไม่ไหวเดี๋ยว
เนี่ย
มาช่วยอีกฝั่งมา
ฝั่งนี้
ช่วยคนไม่ไม่เอาช่างคุณจับขาดีกว่า
ฝั่งนี้
น้องบอลไม่เป็นไรลูกให้พ่อจับ
จัดขาก็ได้อะข้างบนเพราะผู้ชายอยู่บนกับล่างอ่ะ
ล็อกขาอยู่ช่างคุณ
อ่ะ อ่ะเองอ่ะฉันทูลคนเดียวน่าน่าจะโอเคอยู่ขาโอเคไหมอ่ะทีนี้ไปอยู่ช่วยฝั่งนู้น ทีนี้เรามึงไอ้ไอ้ผีเด็กเอาให้อยู่นั่งทูลนะ
ช่วยแขนให้ดีเอาให้อยู่นะช่างคุณ
วิ่งมาทางแม่น่ะ
น้องเบย์บอกนี่มีมาตรงนี้
มึงไปนู้นเลยมึงช่วยกันเออมึงไป เอาละมึงไอ้ผีเด็กนะกูให้โอกาสมึงแล้วนะไอ้ห่าคราวนี้มึงไล่ร้องปี๊ดร้องปาร์ตแน่มึงเว้ยยังไอ้เวนเลยอย่างดูช่าง
คุณกดคนไอ้หัวเข่าเลย
หัวเข่าอะนะน่าจะตรงแถวนี้ดีกว่าไหมเออ
หัวเข่าคู่เลยเออนั่นแหละ
เวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะ
ให้อยู่
พอแล้วครับ
ภุสะเวสะภุสะมึงไม่ออกไงเวสะภุสะสะภุ
อยากกลับคืนแล้วครับ
สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะนักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง
แม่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 จ๋าแม่จ๋า
สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักใครใช้มึงมา
ไป
ทาวุธังไปหาแม่มึงนุ่นมึงกลับไปหาแม่มึงไปสักกะทาวุธัง
อะไรนะ โอเคว่าอะไรนะ
สักกะทามึง
อยากไปหาแม่แล้วครับ
ไม่
มึงไปมึงก็ต้องไปออกไปเลยนะมึงไป สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง
ขอโทษครับพอแล้วคร
สักกะทาวุธัง สักักะทาวุธังแม่มึงอยู่ไหน
บไม่ไหวแล้วครับ แม่อยู่
บอกมาจังหวัดไหน
จังหวัดรัตนบุรีครับ
อยู่สุรินทร์เลยเหรอแม่อยู่รัตนบุรีนะ
ใช่ครับ
แม่มึงตายแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ตายครับไม่อยู่ศรีขอรภูมิครับ
แม่อะไรนะ
คนลุก
คนลุก
แม่อะไรนะ
ขอโทษนะครับ
ไปหาแม่มึงนะไอ้พวกเด็ก
พอแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
แม่มึงไม่เลี้ยงหรือไง
แม่ผมไม่เลี้ยงนะครับ
ทำไมถึงไม่เลี้ยงแม่มึงไม่ทำบุญให้เลยหรือไง
ครับ
มึงมาอยู่กับไอ้เนี่ยนะมึงออกไปนะมึงไปกับลมซะนะมึงเข้าใจไหม
ครับ
มึงรู้ไหม
ผมพอแล้ว ไม่รอไม่
รู้เปล่า ก็ทาวุธ
อยู่ใจใน
โอม
สู่ใจ มีคำเดียวที่หัวใจสั่น พอแล้วครับอยากกลับบ้านแล้ว
กูจะส่งมึงไงฮะ มึงหลับตาซะนะโอมพระพายเจ้าเอ๋ยนะพระสหายของข้าผู้ทรงฤทธิ์นะจงพัดเอาดวงวิญญาณมึงชื่ออะไร ดวงวิญญาณมึงชื่ออะไรอีเด็กน้อย
ชิฝ้ายครับ
อะไรวะ
ฝ้ายครับ
ฝ้ายเหรอ
ครับ
ฝ้ายคือชื่อเขา
อืมอืม
แล้วมึงชื่ออะไรวิญญาณผีนะฮะ
อืม
ฮะ
อืม
อีฮา ชื่ออะไร
ชิฝ้ายครับ
อย่าฝ้ายหาอะไรมึงฮะไอเด็กมึงมีชื่อหรือเปล่าตอนมึงตายเนี่ย
ตายแล้วครับ
มึงตายแล้วไม่มีชื่อ
ครับ
ไอสัตว์เออเฮียลืมไปมันตายแสดงว่ามันทำแท้งหรือมา หรือยังไงวะ
เออ
อีห่าแล้วแฝงอยู่กับอีเนี่ย
ผมพอแล้วครับอยากกลับบ้านแล้วครับไปอยู่กรุงเทพแล้วครับ
ไปนะมึงนะ รู้ป่ะ
ครับ
อย่ามาอยู่นะมึงนะ
ครับ
ไปซะนะ
อย่าตีผมเลยนะครับ
แล้วมึงมาอยู่นี่กูไม่ตีได้ยังไงอะฮะ มึงก็ต้องออกไปรู้ป่ะไปหาแม่มึงนู่น
ค่ะ ค่ะ
แม่มึงยังไม่ตายเหรอ
ค่ะ
รัตนบุรีคืออยู่อำเภอสุรินทร์เหรอ
สีขอแล้วดีเอ้ยสีขอ
ซีขอคือแม่บ้านแม่เขาครับ
สีขอแต่มันอยู่รัตนะมันอยู่ที่ไหนสรุป
อ่าอยู่อยู่คนละอำเภออยู่จังหวัดจังหวัดสุรินทร์แต่คนละอำเภอครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้อยู่รัตนบุรีของมัน
อ่าบ้านพี่สาวผมอยู่รัตนบุรีแต่ว่าบ้านแม่เขาอยู่สีขอ
แล้วทีนี้มันบอกว่าแม่แม่แม่ไอ้ผีเนี่ยมันอยู่ไหน
อยู่สีขอ
แม่อยู่สีขอใช่ไหม
มาจากบ้านแม่เขา
อ๋อมาจากบ้านแม่เขาอยู่สีขอใช่ไหม
สีขอละภูมิ
ใช่ครับสีขอรภูมิ
ไปสีขอรภูมินะ
แถวนั้นแรงสีขอ
พอแล้วครับผมพอแล้ว
กับ สีขอรภูมินะมึงนะ
สีขอละภูมิแรง
กับสีขอ
หมอผีเยอะ
กับกับ
ใช่สวย
ใช่หมอผีเยอะมาก
กับสีขอรภูมินะมึงนะไอ้ห่านะ โอมพระพายเจ้าเอ๋ยนะโอมพระพายเจ้าเอ๋ย
ก็เคยไป
โอมพระพวยพระพายพระสหายของข้าผู้ทรงฤทธิ์นะ จงพัดพาเอามนต์พญามนต์ นะพัดพาเอาดวงจิตดวงวิญญาณนะของไอเด็กน้อยดวงนี้นะ ข้ามป่าข้ามเขาข้ามทวารบรรภูข้ามห้วยข้ามภูข้ามเกาะข้ามภูข้ามหลักข้ามต่อนะ ข้ามทุกอย่างนะข้ามบรรพตนะข้ามแม่น้ำนะข้ามถนนนะข้ามจังหวัดนะ จงพัดเอาดวงวิญญาณ เด็กน้อยดวงนี้นะกลับไปที่อำเภออำเภออะไรนะ
อำเภอศรีขอรภูมิครับ
อำเภอศรีขอรภูมินะจังหวัดสุรินทร์นะจงพัดไปนะอมพระพายจงพัดไปนะด้วยมนต์พญามนต์นะด้วยจิตของข้าพเจ้านะด้วยจิตของพระเจ้านะด้วยจิตของกูนี้นะจงพัดเอาดวงวิญญาณเด็กดวงนี้นะกลับไปหาสู่แม่มันกลับไปหาสู่คืนแม่มันกลับไปคืนแม่มันกลับไปสู่แม่มันกลับไปสู่แม่มันกลับไปหาแม่มันกลับไปหาแม่มันนะด้วยมนต์พญามนต์ของกูนี้ด้วยวาจาสิทธิ์ของกูนี้นะโอมสวาหะโอมสวาหายนะจงกลับไปซะกลับไปนะกลับไปนะกลับไปกับลมกลับไปกับพระพายกลับไปซะกลับไปนะกลับไปกลับไปซะกลับไปกลับไปซะกลับไปซะนะกลับไปซะนะกลับไปซะไอ้ผีนะกลับไปซะไอ้ผีนะกลับไปซะไอ้ผีนะกลับไปนะออกไปกับทวารบันต่างนะ
พอแล้วผมเจ็บครับ
กลับไปนะกลับไปกลับไปนะกลับไปซะกลับไปซะพัดพาไปนะพัดพาไปพัดดวง วิญญาณดวงนี้ไปนะด้วยคำสั่งของกูนะด้วยคำสั่งของกูนะเดชะพระมหาธนูนะเดชะพระมหาธนูพระเวทของกูนี้นะจงสำเร็จผลนะจงสำเร็จผลนะสักขทาวุธัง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 พัดออกไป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 
อยากไปสักนิดนะพ่อ
พัดออกไป พัดออกไปพัดออกไปนะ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  พัดออกไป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 นะพัดออกไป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  พัดออกไปพัดออกไปซะนะพัดออกไปนะพัดออกไปนะ พัดไปนะออกไปซะนะออกไปนะออกไปนะ ออกไปซะนะออกไปซะออกไปซะออกไปซะนะออกไปซะนะพัดออกไปซะออกไปนะออกออกไปซะนะ ออกไปซะนะออกไปซะออกไปซะนะออกไปซะนะ ออกไปนะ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  ออกไปซะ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  ออกไปซะ ออกไปซะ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  ออกไปซะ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 พัดไปซะพัดมาพัดเอาไปพัดไปพัดมันออกไปพัดมันออกไปซะพัดมันออกไปจากกายนี้นะพัดออกไปนี้นะพัดมันออกไปจากกายนี้นะ ข้ามป่าข้ามเขาข้ามห้วยข้ามคูข้ามตอข้ามหลักข้ามทวารบรรประตูนะข้ามจังหวัดนะข้ามถนนข้ามแม่น้ำข้ามกำแพงข้ามเมืองหลวงนะข้ามไปนะข้ามไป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 นะข้ามไป ข้ามไปนะไปซะนะไปซะไปซะนะไปซะนะพัดไปพัดไปกลับไปหาแม่มึงกลับไปหาแม่มึงซะกลับไปหาแม่มึงกลับไปหาแม่มึงไปอยู่แม่มึงไปกินแม่มึงไปเกาะไปแกะแม่มึงนะกลับไปซะนะกลับไปอยู่กับแม่มึงซะนะมาอยู่ร่างนี้นะไปซะไปซะไปซะนะไปซะนะไปซะนะไปไปไป
ไปดีลูกไปไป
ไปเออไป
ไป
ไป ไปหลับตามึงหลับตานะ
หลับตา หลับไม่ค่อยสนิทเลย
พอแล้วครับผมเจ็บแล้ว
สะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะไปสะภุสะเวสะภุสะเวสะหลุดออกไปให้หมดนะหลุดออกไปให้หมดหลุดออกไปให้หมดหลุดไปให้หมดมึงหลับตาทำจิตเป็นสมาธิฮะ
ตา
หลับตามึงหลับตาอย่าให้เหลือ ขะทาวุธัง วุ
หลับตา
สักขะทาวุธัง
บอกให้หลับตา
สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง
ให้หลับตา
ขะทาวุธังสัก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 ขะทาวุธังนะมนหมอผีถ้าเกิดมากับหมอผีก็ดีนะขอให้มันเสื่อมด้วย
หลับตา
อิติมาเลโสเอหิมาเลโสตะโปเตโช ตะโปเตโช อาโย มหานุภาโว สัพพะประสิทธิภวันตุเต อิติมาโสเอหิมาเลโส ตะโปเตโชชโย มหานุภาโว จะระพะประสิทธิภวันตุเต นะผีเสื่อมไปนะเสื่อมไปด้วยพยามนกูนี้นะเอหิมาเลโส อิติมาเลโสตะโป เตโช ชัยโย มหานุภาโวสัพพะประสิทธิภวันตุเต เสื่อมไปนะเสื่อมไปนะเสื่อมไปนะ เจ็บไหมมึง สัพพะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะอ่ะไปอาบน้ำมนต์นะ ไปเอาน้ำมนต์มาอาบนะ ไอ้เชี่ยมเป็นผู้หญิงเหรอวะ ฮะ ไม่เอาถังน้ำมนต์มาให้ลูกมึง ไปเอาถังน้ำมนต์มามองหน้ากูนี่ไอสัตว์กลับมาก่อน อีห่า มึงนี่ กูละเหนื่อยเหลือเกิน เจ็บไหม ลอยลอยมึงอ่ะเดี๋ยวตัดก่อนได้ต่อย